มาครับพี่น้อง All New D-Max 1.9 4 ประตูรถปี 2017 นะแต่ว่าชุดนาพวกกระจังนาพวกนี้แปลงนาว่าเป็น 2022 เรียบร้อย ออกรถ0 บาทครับนะกับยีราฟแคระคันนี้เป็นตัว 1.9 Z นะผ่อนเริ่มต้นงวด 7,000 บาทนะเดี๋ยวไอเสมพาเบิ่งกันครับพี่น้องนะมาแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมาได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับชมวัยรุ่น นะกระจังหนาตัวนี้ ฟันหล่อๆแบบนี้ 2022 ครับพี่น้อง ไฟหน้ายังเป็น 2018 อยู่นะ <laughs> งบมาถึงงบมาถึงนะก็เลยได้เท่านี้พี่น้องนะออกรถ0 บาทครับจัดได้ทุกเครดิตจัดได้ทุกอาชีพจัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เงินเหลือไปสร้างบ้านอีกเป็นแสน <laughs> โอ้ยเล่นหลายได้เจ็บท้องพี่น้องนะฟรีดาวครับปีแรกพี่น้อง FC เอาไปสั่งโตงวดผ่อน 7,000 ล้อแม็กนี่จัดที่ E37 นะน้ำตาลออกดำๆครับเลเซอร์แดงก้านยกล้อ SUV ด้วยนะ รถมันแพง อ้ายก็ต้องใส่ของแพงใส่ก้านยกใส่ล้อ SUV ให้ ว่าแม่นว่ารถแพงอ้ายใส่ล้อขี้กากนะ <laughs> เห็นว่าได้อ้ายอีกนะฟรีดาวครับทุกเงื่อนไข นะมาเลขไม้แล่นหลายวันไหนเบิ้งก่อนครับพี่น้องตรวจสภาพก่อน เลขไม้ 80,000 โลวัดบุงวัดบูดเกียร์6 สปีดรถคันนี้เครื่องเดิมนะแต่เจ้าของจูนมาแล้วก็ remap กล้องมานะ เดี๋ยวให้ค่อยเบิ้งเบิ้งนี้กัน อาร์คเดิมครับก็แสดงว่ารถคันนี้บ่ปิ้นบ่ตีลังกาบ่เฉียวบ่ชนบ่ขว่ำมานะหัวน็อตพวกนี้เดิมเบิดนะสวยงาม ฝั่งในเดิมๆครับ นะตัวนี้เป็นตัวยกสูงเด้อเป็นตัว Z นะแต่ว่ามันโหลดเฮ็ดยีราฟมาก็ขวัญใจไว้สรุ่นนะเนาะ ขวัญใจด้านตรวจแต่ว่าคันนี้มันก็ยังเครื่องมันยังเดิมมันแต่งหล่อภายนอกแต่ว่าเครื่องเดิมแก remap กล้องมาพอลั่นเลยนะ อย่าระเบิดเลยนะ แห้งบ่ อย่าเฝ้าไปล็อกคอดไปก่อนนะออกรถ0 บาทครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพมาเลยนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดได้เฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะทุกอาชีพจบ0 บาทตัวนี้เป็นตัวพิเศษพร้อมพิเศษของอีซูซุคือ นะอีซูซุฉลอง60 ปีของอีซูซุ นะแล้วก็เป็นตัว Z ด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED ครับพี่น้อง จัดทรงในงาม นะอูอะไรอูอะไรปลาจีนเป๋อ
โอเป๋
โอเป๋เหรอ <laughs> อูเป๋ปลาจีน นะเลียแลนเป๋ได้สู <laughs> หยอกหยอกน่าจะช่าง น่าจะคนนี้น่าจะจูนไม่จูนก็ท่อไม่งั้นก็แม็ก นะน่าจะทำ
เป๋หรือเป้บุ
ทำสำนักมาจากปลาจีนบุรี แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านรถอยู่ปลาจีนให้ดูเครื่องยัง ยังเนาะ นากระจังนา 2022นะพี่น้องเด้อ เครื่องเป็นเครื่อง1,900เดิมๆครับนะบล็อกเครื่องเดิมๆฝาโปร่งเดิมๆครับ นะอ้าวสวยงาม อู้ remap ได้แห้งใช่ไหมครับนี่เหยียบติดตีนดีพี่น้อง นะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับมาเลยนะ FC อยู่ต่างจังหวัดครับนะคันนี้จัดได้ล้นจัดได้เหลือสำหรับ FC ที่ติดแท็กซิ่งนะจัดได้ติดแท็กซิ่งครั้งหนึ่งสองครั้ง นะอาชีพรับเหมาก่อสร้างอาชีพเกษตรกรที่ว่าบ่มีเครดิตนะพวกนี้จัดได้เหลือจัดได้ล้นเพราะว่ามันสามารถจัดโปรได้0 บาทได้ นะโอเคนะปีแรกเอาไปสร้างตัวครับวัยรุ่นทั้งหลายดอกเบี้ย 0% 12 เดือนเอาไปผ่อนงวด 7,900 บาทหลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ 10,000 หมื่นนิดๆนะสั่งจองผ่านออนไลน์แคปหน้าจอ add ไลน์ที่หน้า TikTok หน้า Facebook หน้า YouTube นะกดลิงก์ไลน์เข้ามาแล้วก็เอาส่วนลดไป 20,000นะมาเลยไอ้จัดให้นะส่งแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นะฝาก FC ด้วย นะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่นแชร์ไปครับพี่น้องเอ้าเก้า